มื้อนี้พ่อไปซื้อชุดนักเรียนให้หนูเด้อลูก ซื้ออยู่ร้านเอ็งหลีจัน สมุทร จังหวัดชลบุรี นี่กระโปรง โปรงนักเรียน มื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์ที่ 13 หนูเปิดเทอมวันที่ 18 ลูก เดี๋ยวพ่อส่งให้ ทันอยู่ดอก ตาสมอ พ่อซื้อทั้งเสื้อทั้งกระโปรง 400 ชุดแรกนั่นพ่อซื้อให้หนูอยู่วรินทร์นั่น 360 ปัก 60 บาท เป็น 420 ตัวนี้ ชุดนี้พ่อซื้อ 400 แล้วปักอีก 50 บาท เป็น 450 ลูก หนูขึ้น ป.1 ได้สองชุดเลย พ่อส่งไปกับกล่องสี ตัวนี้กล่องสีนะลูก อันนี้กล่องสี หนูบอกพ่อซื้อ กล่องสี อันนี้ก็กล่องสี ตัวนี้สี กล่องสี พ่อส่งไปให้หนูวันจันทร์ ฮอดประมาณวันพุธ ส่ง EMS ลูก ตั้งใจเรียนนะคนเก่งเด้อ พ่อฮักหนูเด้อลูกเด้อ พ่อฮักหนู